ค่ะที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ คือหลวงพ่อตนหลวงนะคะ แห่งวัดศรีโคมคำนะคะ ซึ่งเป็นพระที่มีอายุที่เก่าแก่มากนะคะ ตั้งแต่สมัยเชียงแสนนะคะ การสร้างเนี่ยสร้างมาอย่างยาวนานนะคะ ตั้งแต่ปีพศ สองพันสามสิบสี่ ถึง สองพันหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นพระพุทธรูปที่สร้างจาก อิฐมอญและปูนขาวนะคะ แล้วก็ปิดทอง เป็นพระที่ใหญ่โต และศักดิ์สิทธิ์มาก ซึ่งอยู่ในสมัยล้านนานะคะ ผู้ที่สร้างคือเจ้าพระยาแห่งเชียงใหม่นะคะ และพระเจ้าที่อยู่เมืองพะเยานะคะ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยาค่ะ ใครเห็นภาพนี้ก็ขอให้ร่ำรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ ที่นี่คือวัดศรีโคมคำนะคะ ที่เห็นอยู่คือหลวงพ่อตนหลวงนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยาค่ะ หลวงพ่อตนหลวงนะคะ แห่งวัดศรีโคมคำค่ะ สวยงามนะคะ องค์ใหญ่มากค่ะ องค์ใหญ่ ซึ่งเป็นพระเก่าแก่มากนะคะ ของจังหวัดพะเยาค่ะ